ยินดีต้อนรับสู่ Auto Brute วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในยานเกราะที่มีชื่อเรียกสะดุดหูที่สุดในโลก อย่าง Black Widow หรือที่แปลเป็นไทยว่า แม่ไม้ดำ ชื่อนี้อาจฟังดูน่ากลัวแอละมันก็เหมาะสมกับภาพลักษณ์ของรถถังที่ถูกออกแบบมาเพื่อสร้างความเกรงขามในสนามรบโดยเฉพาะ Black Widow ไม่ใช่ชื่ออย่างเป็นทางการของรถถังจากประเทศใดประเทศหนึ่ง แต่เป็นชื่อเล่นที่วงการทหารหรือกลุ่มผู้ชื่นชอบอาวุธสงครามใช้เรียกยานเกราะที่มีดีไซน์เฉพาะและประสิทธิภาพสูงในด้านการลุยสนามรบ โดยเฉพาะรถถังที่เน้นการพรางตัวในเวลากลางคืน และการจู่โจมอย่างเงียบงัน สิ่งที่ทำให้ Black Widow น่าสนใจเป็นพิเศษคือความล้ำสมัยของเทคโนโลยีที่ถูกนำมาใช้ ตั้งแต่ระบบเกราะแบบคอมโพสิตที่สามารถป้องกันกระสุนเจาะเกราะความเร็วสูง ไปจนถึงระบบอาวุธที่ควบคุมด้วย AI และการเชื่อมต่อกับโดรนลาดตระเวน ซึ่งทั้งหมดนี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้ทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน หนึ่งในคุณสมบัติเด่นของ Black Widow คือระบบพรางตัวด้วยสารเคลือบพิเศษที่สามารถลดการสะท้อนของคลื่นเรดาร์ทำให้ยากต่อการตรวจจับโดยศัตรู นอกจากนี้ยังมีระบบตัดเสียงเครื่องยนต์เมื่อเข้าใกล้เป้าหมาย ซึ่งช่วยให้สามารถเข้าโจมตีได้แบบไม่ให้เป้าหมายรู้ตัว รถถังรุ่นนี้ถูกออกแบบให้สามารถทำภารกิจได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการบุกทะลวงแนวป้องกันของข้าศึก การคุ้มกันกองกำลังหรือแม้แต่การป้องกันพื้นที่สำคัญ โดยมีระบบควบคุมการยิงอัตโนมัติที่สามารถระบุเป้าหมายและทำการยิงได้ภายในไม่กี่วินาที ด้วยชื่อที่ได้รับแรงบันดาลใจจากแมงมุมแม่ไม้ดำ ซึ่งเป็นสัตว์ที่อันตรายและล่าเหยื่ออย่างเงียบงัน Black Widow จึงเป็นตัวแทนของความเร็วความแม่นยำและความร้ายกาจในสนามรบรถถังนี้ไม่ได้มีแค่รูปลักษณ์ที่ดุดันเท่านั้น แต่ยังถูกออกแบบให้มีการเคลื่อนที่ที่รวดเร็วบนทุกสภาพภูมิประเทศ ไม่ว่าจะเป็นทะเลทรายป่าเขาหรือเมืองที่มีสิ่งปลูกสร้างหนาแน่น นอกจากความสามารถในการต่อสู้โดยตรงแล้ว Black Widow ยังสามารถทำหน้าที่เป็นศูนย์ควบคุมข้อมูลในสนามรบ โดยมีระบบสื่อสารความถี่พิเศษที่สามารถเชื่อมต่อกับหน่วยอื่นๆ เพื่อส่งข้อมูลตำแหน่งศัตรูแบบเรียลไทม์และประสานงานให้การโจมตีมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ในด้านระบบอาวุธ Black Widow มักมาพร้อมกับปืนใหญ่หลักขนาด 120 หรือ 125 มิลลิเมตรแล้วแต่เวอร์ชั่นที่ถูกใช้งานรวมถึงป้อมปืนรองอัตโนมัติปืนกลหนักและเครื่องยิงระเบิดควันเพื่อพรางตัวเมื่อถูกโจมตีซึ่งสามารถควบคุมได้จากภายในโดยไม่ต้องให้คนขับโผล่ศีรษะออกมาเสี่ยงอันตราย อีกหนึ่งความพิเศษของรถถังรุ่นนี้ คือระบบควบคุมการเคลื่อนไหวแบบไฮบริดที่สามารถเลือกใช้พลังงานจากดีเซลหรือไฟฟ้า ซึ่งช่วยลดการปล่อยเสียงและความร้อนในบางสถานการณ์ และยังเป็นการประหยัดพลังงานในระยะยาว ภายในห้องโดยสารของ Black Widow มีการจัดวางอย่างชาญฉลาดเพื่อความสะดวกในการปฏิบัติงานของพลขับและพลประจำการ มีระบบควบคุมแบบจอสัมผัสกล้องความละเอียดสูงและหน้าจอแสดงผลจากโดรนภายนอกทำให้ผู้บังคับสามารถเห็นภาพจากทุกมุมรอบรถถังโดยไม่ต้องพึ่งพาหน้าต่างหรือช่องมอง แม้จะเป็นยานเกราะที่เน้นการโจมตี แต่ Black Widow ก็ไม่ทิ้งความปลอดภัยของลูกเรือ ภายในมีระบบดับเพลิงอัตโนมัติในกรณีที่ถูกยิงทะลุเข้ามา ระบบกรองอากาศจากสารเคมีหรือกัมมันตภาพรังสี และเบาะรองรับแรงกระแทกเมื่อต้องเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงหรือโดนระเบิด ถึงแม้ว่าในปัจจุบันจะยังไม่มีประเทศใดออกมายืนยันการผลิตหรือใช้งานรถถังที่ชื่อว่า Black Widow อย่างเป็นทางการ แต่ก็มีการคาดการณ์ว่าอาจเป็นโปรเจกต์ลับของประเทศมหาอำนาจที่กำลังพัฒนาอยู่ในเงามืด หรืออาจเป็นเพียงต้นแบบแนวคิดสำหรับรถถังแห่งอนาคต อย่างไรก็ตามด้วยแนวโน้มของเทคโนโลยีทางทหารในปัจจุบันที่พัฒนาอย่างรวดเร็ว เราอาจได้เห็นรถถังที่มีความสามารถใกล้เคียงหรือแม้กระทั่งเกินกว่า Black Widow ภายในเวลาไม่กี่ปีข้างหน้าและเมื่อถึงเวลานั้นสนามรบจะเปลี่ยนไปในรูปแบบที่ไม่มีใครเคยจินตนาการมาก่อน สำหรับผู้ที่ชื่นชอบอาวุธหนักรถถังและเทคโนโลยีการทหารการติดตามความคืบหน้าของรถถังล้ำยุคอย่าง Black Widow ถือเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นเพราะมันไม่ใช่แค่ยานรบแต่เป็นสัญลักษณ์ของความเหนือชั้นทางวิศวกรรมและยุทธวิธี ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Brute เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะพาไปเจาะลึกเรื่องราวของสุดยอดยานพาหนะทางทหารจากทั่วโลก ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า